สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วค่ะก็ไม่ได้ทำทางช่อง YouTube มานานแล้วเหมือนกันเนอะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาลี่ก็เอาของที่ใช้หมดแล้วไปไลฟ์บน Facebook ของสาลี่ก็ สองสาม ครั้งแล้วนะคะวันนี้กลับมาทำทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ในเทปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นสกินแคร์ซะส่วนใหญ่นะคะจะมีพวก body care อะไรมาแซมแซมบ้างเล็กน้อยนะคะก็อยู่ในถังถังนี้เรียบร้อยแล้วนะสาลี่เก็บสะสมมาตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านตรงแฮปปี้แลนด์เนี่ยพอย้ายมาอยู่หนองจอกก็ไม่ได้ทิ้งนะหอบพวกนี้แหละผลิตภัณฑ์ที่ใช้หมดแล้วแพ็กเกจเปล่าๆนี่แหละหอบกลับมาด้วยนะคะก็มาดูกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะเป็นอย่างนี้ที่พูดถึงบ่อยมากเลยนะคะจะไม่พูดอะไรมากสำหรับตัวนี้เป็น Neutrogena Visible Clear Pink Grapefruit นะคะเอามาให้ดูเฉยๆว่าหมดไปอีกหนึ่งหลอดเรียบร้อยแล้วนะคะมันดีมากจริงๆใครอยากรู้สรรพคุณไปดูได้ในเทปวิดีโอเก่าๆของสาลี่นะคะแล้วก็ถัดมาเป็นตัวนี้ละกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขวดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ Sulwhasoo First Care Activating Serum อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะก็ช่วงนี้สาลี่ไม่ได้ซื้อใช้เขาเพราะว่าตอนนี้ใช้ตัว Clarins Double Serum อันนั้นสาลี่ว่ามันใช้แทนกันได้ถ้าอยากจะประหยัดเงินนะคะแต่ว่าสาลี่ก็คิดว่าตัวนี้เดี๋ยวสาลี่ก็ต้องกลับไปซื้อเขาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าใช้แล้วมันดีอ่ะใครที่ผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรก็แพ้อยากทำให้ผิวแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องไปง้อคลินิกนะสาลี่แนะนำให้ซื้อลายลายนี้มาใช้ทุกวันนี้สาลี่ก็ยังมีตัวอื่นๆตัว Balancing Emulsion ตอนนั้นก็ยังใช้อยู่นะคะแต่ว่าอันนี้เป็น First Care Serum ที่อยากให้ทุกๆคนได้ลองนะถัดมาเป็นตัวนี้เลยตัวที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันกับของ Sulwhasoo นะคะก็คือตัว The Face Shop MYEONGHAN MIINDO Heaven Grade Ginseng Essence ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าตัว Sulwhasoo มันราคาสูงไปสักนิดนึงนะคะสาลี่แนะนำให้ลองไปเช็คลายลายนี้ของ The Face Shop ดูเขาเป็นลายพรีเมียมนะคะสาลี่ทำวิดีโอสปอนเซอร์ให้ The Face Shop ไปหนึ่งครั้งแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สาลี่พูดอวยเขาน่ะเป็นสิ่งที่สาลี่พูดมาจากใจจริงว่าเขาใช้แล้วดีจริงๆเพราะพูดถึงบ่อยมากนะคะแล้วก็แนะนำบ่อยมากเหมือนกันตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำมาจากโสมแล้วก็เป็นโสมที่อายุเก้าปีขึ้นไปซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าโสมอายุเยอะๆเนี่ยมันจะราคาแพงกว่าโสมเด็กๆใช่ไหมอันนี้เขาผสมโสมที่อายุค่อนข้างเยอะฉะนั้นความเข้มข้นของมันก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วกลิ่นเขาก็เป็นโสมๆเลยใครที่ไม่ชอบกลิ่นโสมอาจจะไม่ชอบกลิ่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่ว่า ตัว Product เนี่ยเนื้อมันแบบเออมันดีจริงมันให้ความชุ่มชื้นมันมันซึมซาบเร็วนะคะแล้วมันก็ใช้ไปแล้วผิวดีอ่ะเออพอๆกันกับตัว Sulwhasoo เลยนะคะ อันนี้ใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปซื้อตัวนี้มาใช้ อันนั้นเขาส่งมาให้แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สาลี่ไปซื้อมาใช้เป็นลายเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นคนละรุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นทำให้ผิวยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของลบเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เป็นลาย MYEONGHAN MIINDO เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็น Whitening Emulsion นะ และอันนี้เป็น Whitening Essence สาลี่ซื้อมาใช้ สอง อันเลยนะคะ ก็ใช้ดีสำหรับตัวนี้นะสาลี่ว่ามันให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวนี้ของ เอส เค ทู นะคะ Spot Essence ตัวนี้ที่สาลี่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ถามว่า เอส เค ทู ดีกว่าไหม แน่นอน เอส เค ทู ดีกว่า มันให้ผลลัพธ์ได้เร็วกว่านะคะ เนื้อมันเนื้อสัมผัสอะมันนุ่มกว่า ไม่รู้สิเราสัมผัสได้ถึงคุณภาพของเนื้อครีมเนื้อ Product ของเขานะคะ แต่ว่าราคาเขาสูงกว่าเยอะมากนะคะ ใครที่budget น้อยๆสาลี่แนะนำให้ไปลองดูตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้มาที่ปริมาณค่อนข้างเยอะด้วยนะ สอง อันนี้เนี่ยอันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร อันนี้อยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคาเขาค่อนข้างใช้ได้สำหรับลายในนี้ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีสาลี่ชอบ เอาจริงๆเลยถ้าเกิดว่าในอนาคตสาลี่ยังอยู่เมืองไทยต่อนะ แล้วช่วงไหนสาลี่อยากจะ save เงินสักนิดนึงนะ สกินแคร์ลายนี้เป็นสกินแคร์ที่สาลี่แนะนำมากๆ แล้วก็เป็นสกินแคร์ที่สาลี่จะกลับไปซื้อใช้นะคะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวสาลี่ก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองนอกแล้วตัวนี้มันอาจจะหาซื้อยากสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่สาลี่อยากจะ feedback กลับไปที่แบรนด์นะคะ ก็คือตัวเนี้ยตัวฝาปิดของเขาเนี่ย ตัวล็อกอะ่ะมันล็อก แบบหลวมมากเลย เนื่องจากว่าขวดเนี่ยเขาเป็นขวดแก้ว มันค่อนข้างจะหนัก และยิ่งเวลาที่มีผลิตภัณฑ์เต็มๆอยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะหนักใช่ไหมคะ เวลาที่เราหยิบขวดเขาเนี่ย หยิบขวดบางทีสาลี่หยิบแค่เนี้ย แล้วด้วยความที่ขวดมันหนักมาก มันชอบหลุด บางทีมันหลุดหล่นลงมา เกือบจะแตกไปหลายรอบแล้วสำหรับสำหรับตัวขวดนะคะ อยากให้ทางแบรนด์ปรับปรุงในเรื่องของฝานิดนึงนะคะ อาจจะเป็นฝาหมุนเกลียวก็ได้ หรือว่าจะทำให้ล็อกมัน ล็อกมันแน่นหนากว่านี้นิดนึง เพราะว่าบางทีเราก็ตั้งสกินแคร์ไว้ เราเวลาเราจับเราก็จับตรงนี้ใช่ไหมเราไม่ได้จับตรงนี้ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น feedback ที่อยากให้เอาไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยส่วนอื่นๆสาลี่ก็ใช้แล้วชอบนะคะ มาถึงตัวนี้ สกินแคร์จาก Sulwhasoo เหมือนกันเป็น Essential Balancing Water เอาจริงๆเลยก็คล้ายๆน้ำตบหน้ายี่ห้ออื่นๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วที่สำคัญคือใช้แล้วไม่แพ้นะคะ เพราะว่าน้ำตบหน้าหลายๆแบรนด์เนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นความใสใช่ไหมแต่ว่าบางทีเนี่ยใช้แล้วก็เกิดอาการแพ้ขึ้นของ Sulwhasoo เนี่ยสาลี่แนะนำเลยสำหรับคนที่แพ้ง่าย มาถึงตัวตัวนี้หน่อยละกันนะคะ ขอพูดอีกหนึ่งรอบ เอส เค ทู Gen Optic Spot Essence นะคะ ใครที่มีbudget สาลี่แนะนำเลย เอส เค ทู เป็นแบรนด์ที่ กระเถิบขึ้นมาอยู่ในใจของสาลี่เรื่อยๆ ไม่ว่าสาลี่จะทดลองใช้ตัวไหนก็ชอบ ยกเว้นไอ้เจ้าตัวน้ำตบหน้าของป้าเจี๊ยบตัวเดียวที่สาลี่แพ้ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เห็นผลค่อนข้างจะเร็ว จุดด่างดำค่อนข้างจะจางเร็ว ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอทั่วหน้า เมื่อก่อนเนี่ยสีผิวของสาลี่มันจะคล้ำ แต่ว่าคล้ำเป็นเพราะว่าจุดด่างดำมันเยอะ มันเลยทำให้หน้าดูหมองคล้ำใช่ไหมคะ แต่พอจุดด่างดำมันแบบ คลายตัวไปเนี่ย มันก็ทำให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้น อันนี้เนี่ยคือแบบเป็นตัวที่สาลี่ชอบมาก ตอนนี้สาลี่ใช้ของ Clarins เหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวนี้ นะคะสาลี่ลองซื้อมาใช้ดูเป็นตัว Dark Spot Correcting Age Repairing นะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันทำหน้าที่แบบเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าตัวนี้เขา target ไปที่คนอายุเยอะ ถ้าให้ฟันธงนะว่าซื้ออันไหนต่อ จะบอกเลยว่าซื้อทั้งสองตัวเพราะชอบมากนะคะ แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าอยู่ที่เมืองนอกแล้วเนี่ย Clarins อาจจะหาซื้อได้ง่ายหน่อย เพราะว่า เอส เค ทู เนี่ยบางประเทศก็ไม่มีขาย แล้วก็ประเทศไอร์แลนด์ที่สาลี่กำลังจะย้ายไปอยู่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมี เอส เค ทู ขาย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายหน่อยนะคะ ใครหาซื้อ เอส เค ทู ได้ง่ายกว่า แล้วก็ บวกลบคูณหารราคาดีกว่าก็ซื้อนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นตัวที่ดีทั้งคู่นะคะ โอเค ผ่านไป ถัดมาเป็นตัวเช็ดทำความสะอาดหน้า นะสาลี่มีอยู่ด้วยกันสองแบรนด์นะคะ ของ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสูตรสีเขียว ซึ่งเอาจริงๆเลยสาลี่ลองใช้มาหลายสูตรแล้วเขียว เขียวอ่อน ชมพู มีสีอะไรอีกไหมที่ที่มีขายอยู่เนี่ย ลองใช้มาหลายสูตรสาลี่ยังชอบสูตรสีชมพูมากที่สุด รู้สึกว่าสูตรนั้นเนี่ยใช้ที่หน้าได้ใช้ที่ตาได้ ไม่ต้องมานั่งแยกใช้ว่าอันนี้ใช้แค่หน้า อันนั้นใช้แค่ตาอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะอ่อนโยนสุดสำหรับสาลี่นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคงจะไม่ซื้อต่อสูตรนี้ แต่คิดว่าคงจะซื้อสูตรสีชมพูต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาถึงอันนี้ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สาลี่เอาไปพูดถึงในเทปวิดีโอ Favorite ด้วยก็จะเป็น Truly Water จาก Fade in Face นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่อ่อนโยนเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันใช้กับดวงตาไม่ได้ ดวงตาของสาลี่มันค่อนข้างจะ sensitive นิดนึง อย่างที่สาลี่บอกเพื่อนๆหลายๆครั้งว่าสาลี่ไม่เคยเขียน inner liner ด้านในเลย เพราะว่ามัน sensitive มาก ฉะนั้นอะไรที่ใช้กับตาสาลี่จะระวังเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้กับตาแล้วแสบ มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวนี้นั่นก็คือตัว cleansing water ของ Pure Vivi ตัวนั้นใช้กับหน้าสาลี่โอเคเลยนะ อ่อนโยนบอบบางดีนะคะ แต่ว่าพอใช้กับตาแล้วมันระคายเคืองนะ ก็อันนี้ราคาสูงกว่า Garnier นิดนึง ถ้าเป็นไปได้สาลี่คงซื้อ กับ Garnier มากกว่านะคะ แต่ถ้าอันนี้ลดราคาก็อาจจะมีซื้อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถัดมามาต่อกันที่เซรั่มนะคะ ไม่หมดกันง่ายๆ มีหลายขวดมากๆเลย ขวดถัดมาเป็นขวดนี้นะคะของ Skin Food Miracle Food สิบ Solution Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะสาลี่ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ตอนกลางวันเท่าไหร่ แต่ถามว่าดีไหมดีนะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์สาลี่ว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็เวลาใช้แล้วโดยรวมๆทำให้ผิวหน้า ดูยืดหยุ่นดูเต่งตึงดูมีน้ำมีนวลไม่ขาดน้ำนะคะเป็นเนื้อที่ให้ความชุ่มน้ำค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าคุณสมบัติเขาจะมีวิตามินสิบอย่างซึ่งช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นสาลี่ก็รู้สึกได้นะว่ามันเป็นเนื้อครีมที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ราคาถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาซื้อ Skin Food ราคาถูกที่เป็นของจริงได้แนะนำให้ซื้อตัวนี้มาลองเหมือนกันนะคะสาลี่ใช้แล้วก็ชอบนะ ถัดมาเนี่ยเป็น Yves Rocher Accent Double Action นะคะ Elixir Jeunesse ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวออกใหม่นะคะอันนี้เขาจ้างสาลี่ทำวิดีโอโปรโมทไปแต่ว่าสาลี่ใช้แล้วก็ชอบจริงๆจนกระทั่งเอามาพูดในเทปวิดีโอ Favorite อีกหนึ่งรอบนะคะถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรเขาจะช่วยในเรื่องของยับยั้งการเกิดริ้วรอยที่เกิดจากมลภาวะเอาจริงๆเลยเนื้อตัวนี้ซึมเร็วมากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Yves Rocher เนี่ยจะบอกเลยว่าโรงงานผลิตเขาค่อนข้างดีแล้วส่วนผสมต่างๆเขาค่อนข้างจะคัดมาแล้วว่ามันเป็นส่วนผสมที่แบบมีคุณภาพจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนประกอบของเขาเนี่ย มันค่อนข้างจะออร์แกนิกอะ่ะมันเยอะมากเลยที่มีส่วนผสมออร์แกนิกผสมเข้าไปนะคะแล้วตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่อายุเยอะนะถึงจะใช้คนที่อายุยังไม่มากแต่ว่าต้องเจอมลภาวะเยอะๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เพราะมันจะช่วยดีท็อกซ์มลภาวะที่มันตกค้างอยู่ที่ผิวออกไปได้ด้วยนะคะลองดูละกันทีนี้ถัดมาเป็นตัวนี้ของ Eucerin ใช้บ่อยมากไม่ใช้ก็สิวอุดตันมันจะเห่อขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะใช้ตัวนี้ก็ทำให้สิวอุดตันลดลงนะคะบางทีมันเกิดขึ้นได้เม็ดสองเม็ดแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเห่อทั้งหน้าคือสาลี่เคยเป็นแล้วอยู่ช่วงหนึ่งคือสิวอุดตันเนี่ยทั้งแก้มลามมายันคอเนี่ยคือมันเป็นหมดเลยเป็นตุ่มๆเวลากดไปเนี่ยสิวที่ออกมามันจะเป็นเนื้อครีมครีมขาวๆค่ะเขาเรียกว่าสิวใต้ผิวหนังใช่ไหมอันนี้เนี่ยใช้อย่างต่อเนื่องแล้วทำให้มันหายไปจริงๆนะคะสำหรับตัว Eucerin ทรี in วัน Acne Solution ตัวนี้เซรั่มตัวสุดท้ายมาจาก Skin Food ค่ะอันนี้เป็น Black Pomegranate Voluming Serum นะคะตัวนี้สาลี่ก็ชอบช่วยในเรื่องของจุดด่างดำพนักงานบอกว่าช่วยในเรื่องของกระฝ้าสาลี่ไม่เห็นชัดในเรื่องนั้นนะแต่ว่าช่วยในเรื่องของจุดด่างดำจริงๆเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่สาลี่ทดลองใช้ตัวนี้สาลี่ หยุดสกินแคร์พวกอะไรล่ะ เอส เค ทู Gen Optic หรือว่าตัวเนี้ย MYEONGHAN MIINDO เนี่ยก็หยุดนะคะมาทดลองอันนี้ก็รู้สึกว่าเออมันทำให้ จุดด่างดำจางลงหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะถือว่าช่วยได้ดีสำหรับตัวเซรั่มตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะถามว่าระหว่างตัวนี้กับตัวของ The Face Shop ตัวเมียงฮานเนี่ยอันไหนดีกว่ากันเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของจุดด่างดำเหมือนกันเนื้อคล้ายๆกันนะเป็นเนื้อคล้ายๆกันซึมเร็วเนื้อขาวๆนะคะบางๆเหมือนกันเอาจริงๆเลยดีทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าโปรโมชั่นดีกว่าถ้างั้นเพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่า ชอบ base ของตัวไหนมากกว่าอย่างตัวเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมของโสมอย่างตัวเนี้ยมีส่วนผสมของตัว pomegranate ก็คือตัวทับทิมชอบอันไหนก็ลองอันนั้นจริงๆแล้วดีทั้งคู่นะคะบางทีมันก็ฟันธงยากเหมือนกันเพราะว่าคุณสมบัติเขาก็ออกแบบมาใกล้เคียงกันเวลาใช้มันก็ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันอยู่ที่โปรโมชั่นซื้ออันไหนถูกลองอันนั้นนะโอเคถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้สาลี่คงไม่ซื้อต่อนะคะเป็น Lancome Energy Divine ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัว Overnight Mask ด้วย Overnight Mask ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ช่วยในเรื่องของ อย่างอื่นเลยเฮ้ยสาลี่ยังมีติดกระปุกอยู่หน่อยนึงนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยมารวมอยู่ในกองกองนี้ก็เลยเออไม่ทันได้สังเกตนะคะงั้นเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวใช้ให้หมดเลยนะคะแต่ว่าเนื้อเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนื้อเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆบางๆสักนิดนึงนะถามว่าให้ความชุ่มชื้นไหมก็ให้ความชุ่มชื้นแต่ว่า ด้วยราคาแล้วก็คุณสมบัติที่ได้มาคุณประโยชน์ที่ได้มาจะเรียกว่าราคาสูงไปสำหรับตัวนี้แต่ว่าลังโคมอ่ะเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาราคาสูงสูงมากอันนี้มันต้องขายลูกค้าประจำจริงๆอ่ะลูกค้าประจำของแบรนด์จริงๆอ่ะสาลี่ถ้าพูดถึงในเรื่องของสกินแคร์สาลี่ยังไม่ค่อยได้ in love กับสกินแคร์ของ Lancome สักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่เจอตัวที่ถูกใจจริงๆก็ได้กระปุกนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์ให้มาด้วยนะแต่ว่าสาลี่ใช้แล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความชุ่มชื้นสาลี่อยากให้ลงทุนในเรื่องของสกินแคร์ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันเช้าเย็นมากกว่าเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราลงทุนกับของพวกนั้นแล้วเราแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้มาสก์พวกนี้เลยนะคะแต่อีกปัจจัยหนึ่งมันก็อยู่ที่สภาพอากาศด้วยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นสกินแคร์ที่ใช้ทุกวันมันอาจจะไม่พออาจจะต้องมีการเติมน้ำอยู่บ่อยๆโดยการใช้พวก overnight mask พวกเนี้ย อยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้สาลี่แนะนำนะถ้าเกิดว่าอยากได้ความชุ่มชื้นจริงๆแต่ว่าจะเหนียวกว่าตัวนี้หน่อยนะก็คือตัว Origin Overnight Mask ตัวนั้นนะให้ความชุ่มชื้นเยอะกว่าเพราะเนื่องจากว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อครีมโดยคุณสมบัติของเนื้อครีมเขาจะเก็บกักความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างจะเยอะนะคะอันนี้เป็นเนื้อบางๆถามว่าเก็บกักความชุ่มชื้นได้ ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่เยอะเท่าเนื้อครีมนะคะแล้วก็อันนี้ราคาสูงกว่าตัว Origin Overnight Mask ตัวหลอดเขียวๆอันนั้นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความเหนียวคือพอกไปตอนกลางคืนเนี่ยมันต้องนอนใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความเหนียวก็อาจจะลองตัวนี้ก็ได้ข้อดีของเขาก็คือมันไม่เหนียวมันเบานะเบากว่าตัว Origin นั่นเองโอเค ถัดมา พูดถึง Origin แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ Make a Different Night นะ Overnight Hydrating Repair Cream ตัวนี้เป็นลายของ Origin ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นใครที่รู้สึกว่าเออผิวขาดน้ำใช้อะไรไปก็ยังรู้สึกว่าหน้าแห้งนะสาลี่แนะนำให้ไปลองใช้ตัวนี้ดูเพราะลายลายนี้เขาช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นจริงๆนะคะใครที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินิดนึงก็ลองไปแตะๆเนื้อไปสัมผัสตัวนี้ได้นะคะสาลี่ใช้แล้วชอบเหมือนกันแต่ว่าพักหลังเนี่ยสาลี่เอ็นเอียงมาทางสกินแคร์ฝั่งเกาหลีอะไรซะมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างมากแล้วเนื้อเขาค่อนข้างจะเบา ก็ผ่านไปมาถึงตัวนี้เป็นไซส์ sample เป็น Clinique Even Better ตัวนี้ Brightening Moisture Cream Plus ตัวนี้ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีแต่สาลี่รู้สึกว่าเนื้อเนื้อครีมมันหนักไปนิดนึงอะ่ะเพราะเนื้อมันเป็นเนื้อครีมชัดเจนเลยนะคะโดยเฉพาะบ้านเราอากาศร้อนๆนะคะสาลี่รู้สึกว่าเออถ้าเกิดใช้เป็นตัว emulsion อะไรแบบนี้จะค่อนข้างซึมเร็วแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะระหว่างวันมากกว่าถามว่าระหว่างสองตัวนี้สาลี่เชียร์ตัวไหนระหว่าง Clinique Even Better กับตัว The Face Shop สาลี่เชียร์ตัวนี้นะของ The Face Shop นะเพราะใช้แล้วให้ผลใกล้เคียงกันนะคะถัดมาเป็นสเปรย์ฉีดหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นตัวนี้เป็นของ Fresh Drop นะคะหาซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy มั้งอันนี้ Eve and Boy เขาส่งมาเขาส่งมาให้เรื่อยๆนะคะสำหรับตัวสเปรย์ฉีดหน้าเอาจริงๆเลยสเปรย์ฉีดหน้าสาลี่พูดหลายครั้งแล้วว่าคุณสมบัติเนี่ยมันใกล้เคียงกันแต่ละแบรนด์เนี่ยก็คือมันจะมีแร่ธาตุนู่นนี่นี่นั่นแต่ฉีดไปมันก็แค่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าอย่างบางคนอาจจะบอกว่าแบรนด์นี้มันลดผดได้แบรนด์นี้มันลดอาการแพ้จากการแพ้สกินแคร์ได้นั่นก็คือคุณสมบัติหลักๆของน้ำแร่เลยแหละนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำแร่เนี่ยมันเป็นน้ำเวลาเราฉีดบ่อยๆมันก็เหมือนกับการที่เรา clean หน้าล้างหน้าอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้ให้ความชุ่มชื้นล้างสิ่งสกปรกที่จะอยู่บนรูขุมขนของเราบ่อยๆเนี่ยตัวน้ำแร่มันช่วยได้นะคะแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเกิดอาการแพ้ฉีดน้ำแร่บ่อยๆมันจะช่วยปลอบประโลมผิวได้นะคะเอาจริงๆเลยเนี่ยความดีงามอยู่ที่หัวสเปรย์อันนี้หัวสเปรย์ใช้ได้นะละเอียดอยู่บางยี่ห้ออาจจะเจอหัวสเปรย์ที่ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่และหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออใช้แล้วไม่เพลิดเพลินนะคะหัวสเปรย์นี้ถือว่าโอเคนะคะและที่สำคัญรู้สึกว่าจะราคาย่อมเยาวกว่ายี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้แล้วไม่ชอบแล้วก็ใช้ไม่หมดสักทีรู้สึกจะไปอยู่ในเทปวิดีโอรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าด้วยนะคะแล้วสาลี่ก็เก็บมาเรื่อยๆด้วยความว่าเสียดายอันนี้ซื้อเองแล้วก็ราคาพันกว่าบาทมั้งราคาจริงอะแต่สาลี่ได้มาตอนที่ Sephora เมืองไทยนี่แหละเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย มั้งคะเป็น Jurlique Rose Water Balancing Mist นะคะยังเหลืออยู่เลยแต่สาลี่รู้สึกว่ามันน่าจะหมดอายุแล้วแหละคือใช้ไปแล้วไม่อินเลยค่ะใช้ไปแล้วรู้สึกเฉยๆธรรมดามากแล้วสิ่งที่ทำให้ไม่หยิบใช้เลยนั่นก็คือหัวสเปรย์ของเขามันเป็นหัวสเปรย์ที่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เวลาที่เทียบกันกับตัวอื่นๆถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่า ถ้าเทียบกันกับตัวอื่นๆที่เคยใช้อะสเปรย์มันละเอียดกว่าแล้วมันใช้แล้วเพลินกว่าอย่างที่สาลี่ว่านั่นแหละอันนี้นะคะก็สาลี่ว่า คุณสมบัติอะไรของเขาที่เขาเกริ่นมาว่าน้ำกุหลาบ บริสุทธิ์นู่นนี่นี่นั่นสาลี่ว่าก็ ไม่ต่างอะไรจากน้ำแร่ทั่วไปธรรมดาโอเคตัวนี้ อ่า La Roche-Posay Africa Duo Plus นะคะ ช่วยในเรื่องของสิวอุดตันและสิวอักเสบนะ ก็สาลี่ใช้เมื่อก่อนเนี่ยใช้สลับกันระหว่างตัว Eucerin ตัวนี้นะคะ three in one Acne Solution แต่ถ้าเกิดว่า อย่างสาลี่อะสาลี่มีปัญหาในเรื่องของสิวอุดตันมากกว่าสิวอักเสบไม่ค่อยเท่าไหร่สาลี่ก็จะเลือกซื้อตัวนี้บ่อยมากกว่า แต่ถ้าวันไหนที่เอ๊ะช่วงไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะมีสิวอักเสบขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้นะเพราะรู้สึกว่ามันเห็นผลเร็วกว่าในเรื่องของสิวอักเสบตัว ตัวเนี้ยตัว Eucerin เนี่ยเวลาที่ใช้ตอนที่มีสิวอักเสบรู้สึกว่ามันหายช้าสักนิดนึงแต่ว่าเขาช่วยได้ดีมากในเรื่องของสิวอุดตันถัดมาเป็นตัวนี้ค่ะเป็น eye cream ของ Ageness นะคะตัวนี้เป็น Power Advanced Wrinkle สามร้อยหกสิบ องศา Eye Serum ตัวนี้นะคะสาลี่ชอบมากเลยตัวนี้เอาจริงๆ Eye Cream สาลี่ไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรมากก็จะใช้เปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆนะคะคืออันนี้จุดเด่นของเขาก็คือเขาออกแบบมาให้ทาได้ทั้งเปลือกตาล่างแล้วก็เปลือกตาบนนะสามร้อยหกสิบ องศาเพราะว่าบางทีเราทาแต่ด้านล่างอย่างเดียวห่วงด้านล่างไม่ห่วงด้านบนเลยด้านบนเนี่ยตัวดีเลยถ้ายิ่งอายุเยอะแล้วใครที่มีแบบ เนื้อตรงเปลือกตาเยอะๆอ่ะมันจะหย่อนคล้อยได้นะคะก็ต้องระวังนิดนึงสาลี่ค่อนข้างจะชอบอันนี้เพราะเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาให้ใช้ด้านบนได้ด้วยเวลาแต่งหน้าตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ เมคอัพเยิ้มหรือว่าเลอะเลือนไปนะคะเพราะว่าบางที eye serum หรือว่า eye cream บางตัวมันก็มันจนเกินไปบางทีทาไปเนี่ย เอ่อเกิดอาการอายแชโดว์ลบเลือนหรือว่าเกิดอาการอายไลเนอร์ไหลเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอายไลเนอร์เสมอไปบางทีมันก็เกี่ยวกับ eye cream นี่แหละตัวสำคัญนะคะอันนี้สาลี่ชอบเดี๋ยวคงจะซื้อใช้ต่อเป็นขวดที่สองมีลิปบาล์มหลงมาอยู่ตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Burt's Bees นะคะ Ultra Moisturizing สาลี่ยังใช้ไม่หมดเลยแต่ว่าต้องทิ้งแล้วเนื่องจากว่ามันมีกลิ่นเหม็นหืนขึ้นมานะคะจะบอกเลยว่า Burt's Bees เนี่ยเป็นแบรนด์ที่สาลี่เคยใช้มาแล้วแล้วก็สาลี่พูดเลยว่าสาลี่จะไม่ซื้อต่อเพราะว่าสิ่งที่เคยใช้เนี่ยเป็นลิปบาล์มที่แบบหมุนขึ้นหมุนลงอ่ะเป็น stick แบบนั้นอ่ะแล้วใช้ไปนะมันไม่มีความชุ่มชื้นเลยที่สำคัญคือมันกัดริมฝีปากให้แตกซะงั้นสาลี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ส่วนผสมอะไรที่อยู่ใน Burt's Bees มันทำให้เป็นแบบนั้นได้นะคะ แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ที่รู้จักกันซื้อมาฝากจากอเมริกามั้งตัวนี้แต่สาลี่ว่าที่เมืองไทยก็มีขายสาลี่ก็เลยทดลองใช้ดู ทดลองใช้อาทิตย์แรกๆก็รู้สึกโอเคนะ ตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นมากกว่าตัวที่เป็นไอ stick แท่งๆหมุนๆนะคะ อายุการใช้งานมันสั้นๆนะคะ พอมันเหม็นหืนแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ แต่ว่าเขาเขียนเอาไว้เลยว่าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural จริงๆลิปบาล์มที่มาจาก Fresh ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่รู้สึกว่าของ Fresh เนี่ยอายุการใช้งานจะนานกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็สั้นเกินไปแล้วก็คิดว่าคงไม่ซื้อแล้วผลิตภัณฑ์จาก Burt's Bees นะคะ เพราะว่าลองมาสองตัวก็ ไม่ไม่ได้ถูกใจอะไร โอเค มีแค่นี้สำหรับของที่ใช้หมดแล้วนะคะ อาจจะเป็นเทปวิดีโอที่นานเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็เวลาสาลี่ทำเทปวิดีโอนานๆจะมี feedback อยู่สองแบบอยู่เรื่อยๆ บางคนก็ชอบ บางคนก็จะบอกว่านานไป เอาอย่างนี้แล้วกันบางทีสาลี่ก็ต้องทำความเข้าใจกับคนดูว่า อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบดูวิดีโอนานๆของสาลี่แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นสไตล์ของสาลี่ละกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันนานมากก็ pause แล้วก็ไปหาอะไรกิน แล้วค่อยกลับมาดูกันใหม่ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ โอเค วันนี้มีแค่นี้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะรวบรวมผลิตภัณฑ์ที่ใช้หมดแล้ว แล้วก็เอามาทำวิดีโอแบบนี้ให้ได้ดูกันอีกนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมตั้มไลค์มาเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้แล้วได้ข้อสรุปที่ต่างกันออกไปก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เผื่อว่าสาลี่ลืมพูดจุดนั้นจุดนี้ไป คนที่เขามาอ่านก็จะได้ข้อมูลกันเยอะๆนะคะ โอเค มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าไปละ บ๊ายบาย